สวัสดีจ้า มื้อนี้มาแวะร้านพี่ต๊อด แวะร้านพี่ต๊อด มาดูซิมีอะไร หมากพลู มะเขือ
เอาเลย
นี่
จับสวยๆหน่อยข้างบน
นี่ เหม็นตายไม่เอาเรื่อง <laughs> นี่ของโปรด <laughs> เอาไปกินกับส้มตำไปใส่ส้มตำจ้า นี่ ไปชมผักอื่นๆกันเลย
พี่ไม่สนพี่ไม่ยุ่งละพี่ไปคนละทางพี่
มา โอ้ยดูซิผักวันนี้
เอาแค่ผักพอ
ผักวันนี้ ผัก สตอ ผักเกษตร หมากผักเกษตร นู่นกระซายก็มีกระซาย กระชาย พริก ชิลลี่ ใช่ไหม นี่บักเขียนั่นนะ นี่สวย เห็นไหม อันนี้เขาเรียกอะไรพี่ ผักกาด
อืม
อะไรสักอย่าง
เออไม่รู้
ค่ะ หัวคิงไคครับ หัวคิงไคตะไคร้หัวคิงไคที่บ้านเรียกหัวคิงไคนี่ นี่ มะกอก ใส่ส้มตำใครถามหานะ เขือพวงเนี่ย มาดามไหนไม่รู้ถามหา ลืมไปแล้ว อันนี้ก็ขนมนะขนม วันนี้ผักเข้า เราก็จะมี เทียมเจียว เทียมเจียว ชะอม ชะอมเจ้า ชะอมเจ้า ผักชีก็มีเด้อผักชีใครจะสนใจก็มา ผักชี อันเนี้ย อะไรนะผักหอมเปรย์บ้านข่อยเอิญผักหอมเปรย์ ผักชีใบเรื่อย ใบเรื่อยผักชีใบเรื่อย ใบเรื่อย ย่านาง ย่านางงามๆผักบุ้งก็มีใครอยากกินก็แวะมาจ้าผักบุ้ง ใบ เตยทำขนม ใบยอก็มี เนี่ยยอก็มีใบยอ ใบยอ แล้วก็มะละกอ บักฮุ่ง บักฮุ่ง ใครกินบักฮุ่งมาเด้อ ตำบักฮุ่งอ่ะ เนี่ย มะกอ มะกอ คะน้า คะน้า อันนี้น่าจะมีเจ้าของแล้วนะ มีเจ้าของแล้วเนาะ ของเข้าวันเนี้ยผักเยอะ ผักเยอะมาก ขาดเหลืออะไรอีกไหม เรารายงานสดจากร้านพี่ต๊อด หมดแล้วนะจ๊ะ ครบนะจ๊ะ ผักชีใบเลื่อยสวยมาก เบิ่งแน่ งามโพดนะ ใส่ลาบ <laughs> ใส่ลาบ ใส่ลาบ อันเนี้ย ย่านาง ไปเก็บเห็ดก่อน เข้าป่า เข้าป่า เข้าป่าด่วน ย่านางมาแล้วนะจ๊ะ เอ้า มีอะไรอีกไหมแม่ค้า แม่ค้าไม่อยู่ เราอยากได้อะไรเราก็หยิบเอา อันนี้ก็ของลาวนะ ของลาวก็มีชะอมกับมะเขือ ลาวเอาไว้แล้ว โอ้ย สะออน เนี่ย ใส่ส้มตำ ดูสิ นี่ ของโปรด กินแล้วตายสามบ้านนะเนี่ย สนไหม ไม่แคร์หรอก แคร์ใคร ค่อยจะเอา ค่อยจะกิน <laughs> กระเป๋าแดง อุ้ย ข่ากะงามเนาะ ใครสนใจก็รีบมาเด้อ ร้านพี่ต๊อด ดูสิ สวยสวย ตะไคร้แบบครึ่งโลเลย ครึ่งโล สวยมาก บอกเลย ขอบคุณที่รับชมจ้า